วันนี้เราจะทำเค้กวันเกิดให้สามีค่ะ จะทำสูตร กลูเตนนะคะ เพราะว่ามีคน ที่ทำงานแพ้แป้งแพ้นมค่ะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ ฟรี กลูเตนฟรีค่ะ เราจะใช้ตัวนี้ค่ะ ลองทำครั้งแรกค่ะ อันนี้คือไข่ขาวนะคะ ปั่นไข่ขาวก่อน ฟูดีจังเลยค่ะ อันนี้เฉพาะไข่ขาวนะคะ เหยาะน้ำมะนาวนิดนึงค่ะ ฟูดีมากเลย ทีนี้เราก็จะมาปั่นไข่แดงค่ะ ใส่น้ำตาล3ถ้วย อันนี้เราจะทำใส่ถาดใหญ่อบค่ะ 3สูตรรวมกัน กะว่าให้มันได้สัก3แผ่นจะลองดูค่ะ อันนี้ไข่แดงกับน้ำตาลทรายค่ะ ไข่แดงแดงดีค่ะ เหลืองดี แดงดี ตอนนี้ไข่กับน้ำตาลละลายแล้วนะคะ ไปเจอไข่แบบเมืองไทยค่ะ แดงดีมากเลย ปกติไข่ที่ Finland เขาจะเปลือกสีขาวนะคะ คล้ายๆไข่เป็ด เรามาทีแรกเราก็คิดว่าเป็นไข่เป็ด ทีนี้เราก็จะมาร่อนแป้ง เราจะใช้แป้ง มันฝรั่ง 3 ถ้วยนะคะ แล้วเราก็จะใส่ผงฟูประมาณ 3 ช้อน ชาค่ะ ร่อนไปด้วยกัน แล้วอันนี้ แป้งอันนี้ค่อยใส่ทีหลังค่ะ แป้งฟูดีค่ะ อันนี้ผสมเสร็จแล้วนะคะ มันน่าจะ work อยู่นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปเทใส่ถาดอบค่ะ เลอะดีจังเลย เตาอุ่นไปแล้วค่ะ อบประมาณ 180 องศานะคะ ประมาณ 30 นาทีค่ะ นี้เป็นครีมสำหรับคนที่แพ้นม แพ้แป้งค่ะ แต่อันตัวนี้เราจะทำของเรานะคะ อันนี้ครีมธรรมดาค่ะ ดูโอเคอยู่นะคะ น่าจะ work เจาะดู <laughs> และอันนี้ก็เป็นส่วน sponge cake ธรรมดาค่ะ ของเรา อันนี้เราจะทำ ไว้ที่บ้านแล้วก็ไปแจกตายายเพื่อนบ้านค่ะ ทาแยมราสเบอร์รี่ค่ะ ทำเค้กไม่เก่งนะคะ แต่เราพอทำได้ค่ะ เราก็จะปั่นครีมมาใส่ด้วยนะคะ เราจะปั่นครีมกับน้ำตาลค่ะ เราจะปั่นไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้มันข้น แล้วก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะ พอได้แล้วค่ะ ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะคะ ไม่ถนัด อากาศในบ้านมัน อุ่นมากค่ะ แล้วก็ ครีมละลายเร็วมาก แล้วเราก็จะทำข้างบนนะคะ อุ้ยใหญ่ อันใหญ่ก็ใหญ่ หนักมือ มือหนัก จับโทรศัพท์มือหนึ่ง ทำมือหนึ่งนะคะ เราจะทำให้จบค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สีเขียว ทีนี้สีชมพู เราจะทำเป็น ยังไงดีนะ เราจะทำเป็นดอกกุหลาบก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ทำมือเดียวก็ได้ประมาณนี้ค่ะ นี้เราซื้อมาจากตลาดนะคะ แล้วเราก็จะมาตกแต่งค่ะ เราจะวางตรงกลางนี่ค่ะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะตกแต่งด้วยตัวนี้ค่ะ คนทำก็ท้องร้องโอกๆแล้วนะคะ อยากชิมเค้กเต็มที่แล้ว กลัวไม่ได้ลงรีบ จมเข้าไปทันทีเลย เสร็จแล้วนะคะ ตัดออกนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเลยถาด แล้วแบ่งเป็น2แผ่นค่ะ ทำแค่2ชั้นพอ เราจะใช้นมตัวนี้นะคะ แลคโตซิตน ที่จริงแป้งก็นุ่มอยู่นะคะ แต่ว่า เราทานิดเดียวพอค่ะ ส่วนนี้จะเป็น แลคโตซิตน ครีมนะคะ วิสปีเกลมา แล้วก็จะใส่น้ำตาลผงนะคะ น้ำตาลไอซิ่งค่ะ วันนี้ น้ำตาลวานิลา แล้วก็สีผสมอาหารนะคะ เราจะปั่นไปให้ข้นๆค่ะ ให้ตั้งยอด ครีมปั่นเสร็จแล้วนะคะ ตั้งยอดประมาณนี้ค่ะ เยอะเลย ถ้าเหลือก็เอาไว้ทำอย่างอื่นได้ค่ะ ไม่เป็นไร อร่อยไหม เมื่อกี้ให้แมวชิมครีมด้วยค่ะ แมวบ้านนี้ชอบชิมครีม เราจะใส่ครีมเยอะหน่อยนะคะอันนี้ เพราะว่าเราทำแค่2ชั้นค่ะครีมอร่อยอร่อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราเหลือช่องไว้ใส่ตอนเช้าค่ะ ใส่รถ
Minkä laitatko ne ruusut siihen johonkin?